คนที่ว่าสวัสดีครับวันนี้ผมเต๋าเจปแปนครับผมพอดีจะพามาดูการเก็บเกี่ยวข้าวของคนญี่ปุ่นนะครับผมก็ปีนี้ปี2020นะครับฤด,ดูการเก็บเกี่ยวก็น่าจะเป็นเดือนแนะฮะเขาเริ่มทําตั้งแต่เดือน6 7 8นะฮะสเดือนก็จะมีการเก็บเกี่ยวข้าวได้นะครับผมวันนี้ก็ใช้เครื่องจักรขนาดเล็กนะฮะญี่ปุ่นก็จะใช้เครื่องจักรขนาดเล็กแบบครัวเรือนนะครับผมก็มีทุกท่าน,นะฮะ อาแตคนญี่ปุ่นที่ทำนานะนะต้องมีต้องมีอุปกรณ์นะฮะก็มีหนึ่งรถเกี่ยวนะฮะแล้วก็เป็น wagon, right? appeal, liyor, ปรถรองนะฮะเขาเรียกว่าอารถรถเข็นครับของคนญี okay. ่ปุ่นโซเีนะะอืมีน่าคุยน่นเะว่าจนใจนะเนี่ยอโดอ่าอืมอนี่นี่ยจริงๆนะคนงานในน 忙单着。 พี่สาวกับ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 ผู้ชายสองคนวันนี้ก็วันอาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์บริษัทของผู้ชายเขาเป็นโรงงานนะคะระับโรงงานที่เขาบริษัทมันก็ทำ่านเกี่ยวกับท่อปั๊มปังสารนะครับพ่อนะ,ะ่ยก็เป็นต้นกิจค,อคอรอบครัวเลยนะครับส่วนของ

ลุงเขาบอกว่าสองครั้งต่อปีแล้วลุงก็ถามบอกว่าที่เมืองไทยล่ะมันก็มีสองครั้งบ้างสามครั้งบ้างแล้วแต่น้าถ้าน้ํามีก็ทํสองครั้งหรือสามครั้งนะครับถ้าไม่มีก็ทาปีละครั้งนะครับเป็นที่ไทยก็ประมาณนั้นนะครับที่ถึงเท่าไปดีกว่าบ้านเรา ああ、私、ね、54です。これお兄ちゃん。あうか。ここ4か。うん。54? 私,私4 54です。55、お兄さん。今は機械ゃんだから、あ<ー>こんなにほりほり見から。これ機械は何年ですか、これ。うん。はあー、うん。ジャンマーク。 何年三30年以上じゃないですかああまだまだまだあるですかああ20年ぐらいああ20年ぐらい来たあそうですか来るところが持ってたりわら切るやん後ろでわら切るやつカラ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 やんってやっぱりそうですメカヤンマですね